ครับผมโอชินะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีข่าวที่มาแจ้งเตือนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ คือเราก็จะต้องไปเปลี่ยนช่องนะครับ คือไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนช่อง เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่องให้เป็นช่องว่า OSHI SUKANDA นะครับ เราจะไปเปลี่ยนชื่อช่องว่า OSHI SUKANDA นะครับ ซึ่งช่องที่เราทำมาตอนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อช่องว่าการ Channel นะครับ แล้วก็จะไปเปลี่ยนเพราะว่าชื่อของการ Channel อ่ะมันมีคนอื่นเขาใช้เยอะนะครับ ถ้าเขียนว่า OSHI SUKANDA มันก็จะมีแค่ช่องเดียวว่าน่าจะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมีของมารีวิวกันเช่นเคย ซึ่งของที่มารีวิวในวันนี้นั่นก็คือหูฟังบลูทูธของเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นหูฟัง AirPods ก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ เอออันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ว่าเป็นเสียงดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งต้องใช้กับสายชาร์จของ iPhone นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เขาสามารถใช้ได้กับ Android และ iOS ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้สายชาร์จของ iPhone เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแพ็กเกจก็จะมีรูปของหูฟัง AirPods ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีด้วยกันสี่แบบ สีขาวมันก็มีเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีอยู่ด้านหลังแบบนี้ Made in China ผลิตในประเทศจีนนะครับ ก็จะเขียนตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะด้านในตรงนี้ก็จะเป็นรุ่น Import สิบสอง นะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเจอกับหูฟังตัวนี้เลยนะครับ คือแบบสีน่ารักมากเลยนะครับ เป็นสีพาสเทลนะครับ อันนี้ผมสั่งมาเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะออกแนวพาสเทลหน่อยนะครับ นี่นะครับ โอ้เส้นนี้สวยมากเลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเปิดก่อน ถ้าเปิดแล้วมันก็จะออกไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับมันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังด้านในนะครับ คือดีไซน์เขาสวยมากเลยนะครับ เข้ากับหูได้ เดี๋ยวลองลองใส่ดูนะครับ คือแบบถนัดหูมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย มันพอดีกับช่องหูของเราอะเดี๋ยวเราจะลองใส่ เขามีไฟสีแดงให้ด้วยนะครับทุกคนนี่ ลองดูตรงนี้ เป็นไงทุกคน เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละอันเลยนะ ซึ่งด้านในตัวในกล่องเขาจะมีเปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน นี่นะครับ คู่มือการใช้งาน มันจะเป็นภาษาจีนนะครับ เนี่ย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราอ่านจีนไม่ออก ก็ต้องไปอังกฤษ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแปลก็ได้ เพราะว่าเราก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ง่ายๆเองนะครับ แค่บลูทูธแบบนั้นเอง เดี๋ยวเข้าที่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบลูทูธเขาก็บลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็บลูทูธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาฟังเสียงว่าเสียงมันจะดีหรือขนาดไหนนะครับ เนี่ยจะมีไฟตรงนี้ ไฟฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดเพลงดูนะครับ คือเสียงเขาแบบดีมากเลยนะครับ เบสหนักด้วย มันได้ยินทุกอย่างเลยนะครับในเพลง มันปรับความดังได้ดังสุดๆเลย สมมติว่าใช้ฝั่งเดียวอ่ะ เออ มันก็แบบ มันก็ดีเหมือนกันใช้ฝั่งเดียว มันจะได้ยินคนพูด ได้ยินเสียงนอกนอกจากหูฟังที่เพลงที่เราฟังอ่ะ มันดีเหมือนกันนะครับคน ซึ่งในเกี่ยวในส่วนของราคาตัวนี้นะครับ แบบ ราคาหลักร้อยนะครับ ได้ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับเดี๋ยวเราก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับแบบเสียงเขาดีจริงๆนะครับ อยากให้ลองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบ AirPods ที่มีราคาแพงพันกว่าๆนะครับ ซึ่งใครมีเงินมากก็สามารถไปซื้อได้ แล้วก็เสียงเขาก็อาจจะดีกว่านี้นิดหน่อย แต่ว่าใครที่อยากใช้เล่นๆก็อันนี้นะครับ แนะนำให้เลยนะครับ คือสีเขาสวยมากเลยนะให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเคนี่ สีเขาสวยมากเลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่า ต้องใช้สายชาร์จ iPhone นะครับ ในการชาร์จแบตตัวนี้นะครับ ใช้สายชาร์จของ Android ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ iOS เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ ใครชอบคลิปรีวิวหูฟังบลูทูธหรือว่า AirPods ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกัน แล้วก็กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ก็ใครอยากได้ก็สามารถไปหาซื้อได้ ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าในในช่องที่มีชื่อว่า OSHI SUKANDA นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย